ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันที่สิบเก้าเดือนมีนาคมของทุกปีนั้นเราก็ฉลองนักบุญโยเซฟ ส่วนวันที่หนึ่งพฤษภาคม พระศาสนาจักรก็เพิ่มอีกวันหนึ่ง เป็นวันฉลองนักบุญโยเซฟกรรมกร เพื่อจะได้ให้เกียรติแก่กรรมกรว่า เป็นงานที่ไม่ใช่ต่ำต้อยอย่างที่สังคมรังเกียจหรือว่า ประณาม แต่งานทุกงานที่สุจริตนั้น เป็นงานที่ มีเกียรติ บางทีเราก็อาจจะเห็น ในหลายแห่งนั้นมีคนยากจนที่จะต้องไปคุ้ยเขี่ยกองขยะหรือไปเก็บขยะจากถังขยะเนี่ย ไม่รู้ว่าพี่น้องได้เคยไปช่วยเขาบ้างหรือเปล่าบางทีให้เงินนิดๆหน่อยๆเพื่อยาไส้แต่ละวันหรือเปล่า อันนี้ก็พระพระเยซูเจ้าก็อยากจะบอกกับเราว่า บุญโยเซฟ ก็เป็นบิดาเลี้ยง แล้วก็เป็นผู้ที่ทำมาหากินด้วยความสุจริต จะถามว่ามีเงินออมบ้างไหมคงน้อย หาเช้ากินค่ำใช่ไหมใช่ แล้วรู้สึกเสียใจไหมที่ไม่มีเงินถังไม่เสียใจเลี้ยงแม่พระและและพระเยซูเจ้าด้วยความสุจริตเสมอต้นเสมอปลาย เป็นคนที่มีปรัชญาชีวิต ว่า มีน้อยก็เหมือนมีมากหากรู้จักพอ ฉะนั้นจึงแต่ละวันนั้น ก็ ทำงานเป็นช่างไม้ แล้วก็ไปส่งงานก็ได้เงินมา เพื่อจะได้ช่วยครอบครัวที่พระเป็นเจ้าได้มอบหมายให้ในโลกนี้เพื่อท่านจะได้ไปอยู่ในสวรรค์ เพราะฉะนั้นการเดินทางของเราแต่ละวันนั้นพี่น้อง เราเดินในอุโมงค์เป็นบางครั้งบางคราวแต่ปลายอุโมงค์นั้นมีแสงสว่างให้เราเสมอเพราะพระเป็นเจ้าทรงให้แสงสว่างแก่พวกเรา ที่มีความเชื่อ ดังนั้นเมื่อเรามาอ่านประวัติของ นักบุญโยเซฟจากพระวรสาร เราก็จะเห็นว่า เป็นผู้ที่มีความนอบน้อมเชื่อฟังพระเป็นเจ้า สามครั้งสามคราที่เทวดาต้องมาหาท่านเพื่อจะได้แจ้งข่าวตั้งแต่ครั้งแรกนั้น ท่านก็สองใจว่าจะรับแม่พระหรือไม่เพราะตอนนั้นก็รู้ว่าแม่พระนั้นมีครรภ์ ซึ่งการมีครรภ์นั้นพระคัมภีร์ก็บอกชัดเลยว่า มันเป็น น้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า ให้พระเยซูเจ้ามาเกิดในครรภ์เพราะฉะนั้นจึงไม่มีบิดา มนุษย์ ที่ มนุษย์มนามีกัน แล้วก็ พระองค์ก็ใช้ นบุญโยเซฟนี่แหละเป็นผู้ที่จะเลี้ยงดู เพราะทุกครอบครัวก็ควรจะมีคุณพ่อคุณแม่เพื่อช่วยเหลือเด็กให้มีความรักเรียนรู้ความรักในครอบครัวเพื่อจะได้รักในเวลาที่โตขึ้นมาแล้ว ฉะนั้นในวันที่นบุญโยเซฟสองใจอยู่ว่าจะส่งแม่พระกลับไปหรือไม่เนี่ยเทวดาก็มาหาท่านในในนิมิต แล้วท่านก็ยอมรับแผนการของพระเป็นเจ้าอันนั้นเป็นครั้งแรก แต่ครั้งที่สองนั้น เราก็เห็นว่าเฮโรดตั้งท่าจะฆ่ากุมารเพราะเห็นว่า เด็กที่เป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะมีใครคนหนึ่งมานั่งบัลลังก์ของตนเอง จึงได้จัดการให้ทหารออกไปฆ่าทุกคน โยเซฟก็ได้รับนิมิตอีกครั้งหนึ่งบอกว่าให้พาแม่พระและพระกุมารออกจาก ประเทศอิสราเอลเนี่ยไปสู่ประเทศอียิปต์ให้เร็วที่สุด ฉะนั้น วันนั้นก็เป็นวันที่ ทุลักทุเลพอสมควรไม่ได้มีแผนการก่อน แล้วก็เก็บได้สิ่งของที่จำเป็นก็เอาแม่พระขึ้นหลังลากับพระกุมารแล้วก็พากันไปถึงประเทศอียิปต์ เวลาที่พ่อไปอยู่ที่ไคโรอยู่แถวนั้นเขาก็บอกนี่ไงแม่พระนักบุญยอเซฟเคยมาหลบอยู่ตรงนี้แหละแต่ไม่รู้จะเป็นจริงแค่ไหนแต่ความเชื่อของชาวบ้านเขาบอกว่าเออนี่ ดินแดนอียิปต์นี่แหละเป็นดินแดนที่ทำให้พระเยซูเจ้าได้ปลอดภัย อันนี้ก็ คริสตังแถวนั้นก็ภูมิใจนะครับ จากนั้น เวลาที่จะกลับมาเทวดาก็ต้องมาแจ้งอีกบอกว่านี่เฮโรดตายแล้วเพราะฉะนั้นขอให้ท่านนำแม่พระและพระกุมารนั้นกลับไปสู่กาลิเลอย่าไปทางอื่นเพราะว่าอาจจะมีอันตราย เนี่ย นักบุญยอเซฟ ถ้าเป็นคนแข็งกร้าวหน่อยนะบอกไม่รู้ไม่เห็นไม่ฟัง ป่านนี้เราคงไม่ได้ฉลองนักบุญยอเซฟแน่ๆแต่ท่านเป็นคนที่ น่ารัก คือฟังพระเป็นเจ้าเป็นหลัก ทำมาหากินสุจริต ไม่กระโตกกระตาก ไม่ คิดว่าความรวยนั้นจะทำให้เขามีหน้ามีตา ไม่คิดว่าการมีเงินเยอะๆจะทำให้มีความสุข แต่ท่านก็สามารถที่จะชิมลางของความสุขในครอบครัวโดยมีแม่พระและมีนักบุญยอแซฟเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลา พี่น้องครับ ครอบครัวใดมีพระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางและมีแม่พระอยู่ด้วยเนี่ย ก็ครอบครัวนั้นเป็นครอบครัวที่ ถือว่ามีบุญ เป็นครอบครัวที่แก้ปัญหาแต่ละวันได้เพราะ มีพระเป็นเจ้าอยู่ท่ามกลางเรา ดังนั้น เมื่อนักบุญยอแซฟเป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบ ความเป็นความตายของพระเยซูเจ้า การกินอยู่ของพระเยซูเจ้าตลอดสามสิบปีนั้น พระเยซูเจ้าได้เรียนรู้วิชาการทำ ช่างไม้ อาจจะทำโต๊ะทำตู้ทำอะไรสารพัดที่คนมาสั่ง ด้วยความสุจริตนี้ก็อยากจะบอกกับพี่น้องว่าถ้าอาชีพการงานของเรา สุจริต ก็ขอให้เราได้มั่นใจเถิดว่าเราเดินในหนทางที่ ถูกต้อง บางครั้งเวลาเดินเวลาเดินทางผ่าน ทางบ้านหนองบัวทองไปทาง นครพนมก็ดีอะไรก็ดีก็ได้แวะซื้อ ข้าวโพดนะครับที่ขายอยู่ข้างทาง เท่าที่รู้มาก็ส่วนมาก อาจจะเป็นส่วนมากหรือส่วนใหญ่นี่แหละที่ คนมาขายน่าจะเป็นคนทางหนองบัวทองหรือทางท่าแร่ ก็ กว่าจะ ไปซื้อมาหรือว่าปลูกขึ้นมาแล้วก็ต้มต้มเสร็จเรียบร้อย ก็มีการ นับ เข้าไปในใส่ในถุง จากนั้นก็คนที่ผ่านไปมาก็แวะไปซื้อ พวกเราก็กินข้าวโพดด้วยความชื่นชมยินดี แล้วก็รู้อยู่ว่ามันเป็น ผลงานที่พวกเขาจะต้องลงแรงนะครับน้ำพักน้ำแรงที่ได้มาวันหนึ่งหนึ่งก็อาจจะได้ร้อยสองร้อยแต่เขามีความสุขใจก็เพราะว่ามันเป็นงานสุจริต มันตรงกันข้ามกับบางทีหลายคนเนี่ย มีหน้ามีตามีของใช้ไม้สอยอย่างดีมีบ้านใหญ่โตหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ดูเบื้องหลังแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องที่จะต้องเอามือไปปิดจมูกเพราะข้างหลังนั้นมันมีความเน่าเฟะอยู่ อันนี้ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้น เรามาดูชีวิตของนักบุญยอแซฟที่รับผิดชอบ ต่อครอบครัวและดำรงชีวิตแบบสมถะ และเรียบง่าย และไม่ก่อความวุ่นวายให้คนอื่น ก็จะเป็นบุญของครอบครัวนั้น ถ้าพ่อแม่มีความเชื่อ ก็เป็นบุญของลูก เพราะว่าลูกนั้นเองก็จะได้รับพระพรของพระเป็นเจ้าผ่านทางพ่อแม่ นักบุญยอเซฟ เป็นผู้ที่ ได้รับ กล่าวการกล่าวขวัญถึงมากที่สุด และก็มีหลายคนที่ได้ ตั้ง ชื่อนักบุญ นักบุญยอเซฟเนี่ยเป็นองค์อุปถัมภ์ของลูกผู้ชายของตนเอง เพื่อจะได้ให้เลียนแบบอย่าง ของท่านยอเซฟที่เป็นคน ซื่อสัตย์สุจริตและเป็นผู้ที่ชอบธรรม ก็ขอพระเป็นเจ้า ผู้ซึ่งได้เลือกนักบุญยอเซฟ ซึ่งบัดนี้ก็อยู่ที่สวรรค์แล้ว ทุกเช้าพระเยซูเจ้าเดินออกมาก็ทักทายทุกคน นี่ครับมาสวัสดีทุกคน มาถึงนักบุญยอเซฟพระเยซูเจ้าจะบอกอีโพสบายดีอยู่บ่ ก็จะทำให้ทุกๆคนก็คงมีความชื่นชมยินดีว่าเออครั้งหนึ่งใน ในโลกนี้พระองค์เคยมาแล้วก็ต้องใช้ใครคนหนึ่งนี่แหละเป็นผู้รับผิดชอบ เอาละในส่วนที่เราต้องรับผิดชอบก็คือครอบครัวของเราก็ขอให้พี่น้องได้ดู แผนการของพระเป็นเจ้าว่ามันไม่ใช่ความบังเอิญหรอกที่เราได้เกิดในครอบครัวนี้นี้มีคุณพ่อคุณแม่ชื่อหน้าตาชื่ออย่างนี้หน้าตาอย่างนี้หรือว่าคุณลูกหน้าตาอย่างนี้หน้าตาอย่างนั้นมันเป็นแผนการของพระเป็นเจ้ามากกว่าความการวางแผนของตนเอง ฉะนั้นการมีลูก ก็เป็นเรื่องที่คุณพ่อได้พูดอยู่เสมอว่าทุกวันนี้โลก มันเอียงไปในทางที่ไม่ถูกต้องแล้ว ศีลธรรมที่มันเสื่อมทุกวันนี้มันมาจากการที่พวกเราคิด คำนวณเอาเองโดยที่ไม่ได้ดูแผนการของพระเป็นเจ้า ไม่รู้ความคิดได้มาจากไหนต้องมีลูกสองคนทำไมเขาว่าอย่างนั้นแล้วถามว่าเขารวยไหมไม่รวยเขามีความสุขไหมไม่มีความสุขเพราะบางทีลูกสองคนนั้นก็กลายเป็นคนที่เป็นปัญหาให้ตนเอง ซึ่งไม่เหมือนกับแต่ก่อนที่บอกว่าเออแล้วแต่พระจะจัด พวกเราก็บอกเออถ้าหากว่าพ่อลูกเต้าเนี่ยเป็นสมบัติอันมีค่าของครอบครัวพวกเราต้องให้ความร่วมมือกับพระเป็นเจ้า บางคนอาจจะบอกว่าคุณพ่อพูดอะไรเนี่ยแล้วนักบุญยอเซฟล่ะใช่นักบุญยอเซฟนั้นถือศีลพรหมจรรย์ แม่พระก็ถือศีลพรหมจรรย์แต่เป็นแผนการของพระเป็นเจ้าให้ท่านได้มาทำหน้าที่ เลี้ยงพระเยซูเจ้าซึ่งไม่เหมือนกับครอบครัวของพี่น้อง ฉะนั้นก็ให้ตระหนักให้ดีนะครับว่า ถ้าพระเป็นเจ้าไม่ใหญ่กว่าเราพระองค์ก็คงไม่ได้สร้างโลกไม่ได้สร้างเราหรอก ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพร ให้แก่พี่น้องอาศัยคำเสนอวิงวอนของนักบุญโยเซฟนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์